ไม่พลาดทุกข่าวการซื้อขายนักเตะที่ช่องภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า Official ซานโตสคว้าเนย์มาร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียน ที่ยกเลิกสัญญากับอัลฮิลาลเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ กลับสู่ทีมแบบไร้ค่าตัว โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้ Official อานาเซอร์คว้าตัวจอห์นดูรานกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติโคลอมเบียของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยราคา เจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ Official อัลอาลีคว้าตัวกาเลโนปีกทีมชาติบราซิลของ เอฟ ซี ปอร์โตด้วยราคา ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนยืมตัวมาริโอเอโมโซเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนิชของอาเอสโรมามาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้แบบที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาด Official ไฟบวกคว้าตัวยานิคลาสเบสเตอร์เซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันจากเบนฟิก้าด้วยราคา แปด ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า Official โคโมยืมตัวเชนาตองอีโกเน่กองหน้าชาวฝรั่งเศสของฟิออเรนติน่ามาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ พร้อมกับถือออปชั่นซื้อขาดที่ราคา แปด ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท Official โอลิมปิกมาร์เซย์คว้าตัวอามีนกูอีลีกองหน้าทีมชาติแอลจีเรียจากแรนส์ด้วยราคา สิบเก้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า Official นองคว้าตัวฟรองซิสโกโกแลงอดีตกองกลางของอาร์เซนอลที่หมดสัญญากับบาเลนเซียในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วในรูปแบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้ Official เรดบูลซาบวกยกเลิกสัญญายืมตัวสเตฟานไบเซติชกองกลางดาวรุ่งชาวสเปนิชของลิเวอร์พูลเรียบร้อยขณะที่หงแดงส่งดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีให้กับลาสพาลมัสยืมใช้งานต่อจนจบฤดูกาล มาติสเตลกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจจะไม่ย้ายไปท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงแม้สไตล์ตกลงขายเจ้าตัวให้กับเกเดทองได้เรียบร้อยที่ราคา หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน อย่างไรก็ตามแตวพร้อมพิจารณาทางเลือกอื่นๆซึ่งก็เปิดกว้างทั้งการย้ายขาดและย้ายแบบสัญญายืมตัวโดยที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล เชลซี และแอสตันวิลล่าให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ ฟาบริซิโอ โรมาโน และล่าสุดมาติสแตลไม่ผิดโอกาสจะอยู่เล่นให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลเช่นกัน ฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก ถึงแม้วืดคว้าแตวแต่ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีลุ้นได้ตัวฟิคาโยโทโมรีกองหลังชาวอังกฤษของเอซีมิลานที่ล่าสุดตกลงขายให้เรียบร้อยที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทกระนั้นยังต้องรอการตัดสินใจของอดีตแข้งเชลซีในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอีกที่จาลูก้า ดิมาซิโอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสำรวจความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับโจวานนี่ เกนดาแบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยคาดว่าดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีมีค่าหัวอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เดวิด ออนสติน ความฝันที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาของมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าความเร็วสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพังทลายลงเรียบร้อยเนื่องจากบาร์ซ่าไม่มีกำลังเงินมากพอที่จะเซ็นสัญญากับเขาฟาบริซิโอ โรมาโน ล่าสุดแอสตันวิลล่ากำลังพิจารณาขอยืมตัวแรชฟอร์ดมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ถึงแม้ตัวนักเตะยินดีจะอยู่กับปีศาจแดงต่อหากไม่ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเดวิด ออสติน โดยสิงห์ผงาดชั่งใจออกล่าตัวมาเตอุส กุนยากองหน้าชาวบราซิเลียนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สเช่นกันหลังจากที่ขายจอห์นดูรานไปให้กับอัลนัสเซอร์ เดอะการ์เดียน แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเซนนิโก้ กอนซาเลสกองกลางตัวเก่งของ เอฟ ซี ปอร์โตมาเสริมทัพโดยยอดสโมสรแห่งลีกฝอยทองต้องการเก็บดาวเตะชาวสเปนิชในวัย ยี่สิบสาม ปีไว้ใช้งานต่อแต่อาจต้องตัดสินใจขายหากได้รับข้อเสนอเงินก้อนโตที่เข้าตาจริงๆฟาบริซิโอ โรมาโน ปัจจุบันนิโก้ กอนซาเลสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน อัลนาเซอร์ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับคาโอรุ มิโตมะปีกดาวดังทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วหลังจากที่ต้นสังกัดของนักเตะปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโต เก้าสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทที่ยื่นไปรอบล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีตกลงขายเชซาเร คาซาเดกองกลางดาวรุ่งชาวอิตาเลียนให้กับโตริโนเป็นที่เรียบร้อยที่ราคารวมโบนัส สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทโดยสิงห์บลูส์มีเงื่อนไขได้รับเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะด้วยฟาบริซิโอ โรมาโน เอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงกับฟลาเมงโกเรียบร้อยสำหรับการขอยืมตัวกาลอส อัลกาลาสกองกลางชาวเจนไตมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดฟาบริซิโอ โรมาโน โคโมพร้อมออกล่าตัวเตโอ แอคนองเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลานที่วงเงิน สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทแต่นักเตะปฏิเสธการย้ายไปร่วมทัพกาเซตตาเดลโลสปอร์ต นาโปลีตกลงกับอัลอาลีได้เรียบร้อยสำหรับการขอยืมตัวอัลรันแซงมักซิแมงปีกชาวฝรั่งเศสมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้แต่อันดับแรกอดีตสตาร์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจำเป็นต้องยกเลิกสัญญาที่ยืมตัวกับเฟเนบาเช่ก่อนฟาบริซิโอ โรมาโน กาลาตาสรายบรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลานเรียบร้อยสำหรับการขอยืมตัวอัลบาโร โมราตากองหน้าทีมชาติสเปนมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พร้อมกับถือออปชั่นสามารถขยายสัญญายืมตัวเพิ่มอีกหนึ่งปีรวมถึงมีเงื่อนไขซื้อขาดได้ด้วยฟาบริซิโอ โรมาโน เบนฟิก้ากำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ที่จะขอยืมตัวไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายชาวดัชมาใช้งานเรคคอร์ด จอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางจอมเก๋าชาวอังกฤษของอาแจ็กซ์แม่ย้ายไป อา เอส โมนาโกแน่นอนแล้วหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับต้นสังกัดเดวิดออสติน เซคิโอ รามอสอดีตยอดกองหลังของเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ปัจจุบันเป็นแข้งไร้สังกัดกำลังเจรจากับสโมสรดังแห่งลีกเม็กซิโกอย่างมอนเตเร่ดีแอตเลติก หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม